บูรพาหรือทิศเบื้องตะวันออกสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นความเจริญรุ่งเรืองความสว่างไสวและปัญญาอันกล้าแกร่ง เชกเช่นเดียวกัน มหาวิทยาลัยบูรพาคือสถานศึกษาที่จุดประกายแห่งปัญญาและนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับนิสิตผู้แสวงหาความรู้อย่างจริงจัง จากกรุงเทพมหานครเพียงมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกราว แปดสิบ กิโลเมตรสู่หาดบางแสน ที่นี่คือมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ บนพื้นที่กว่า หกร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ซึ่งมีนามว่า มหาวิทยาลัยบูรพา สถาบันอุดมศึกษาของรัฐส่วนภูมิภาคแห่งแรกของประเทศ ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐที่มีค่าเล่าเรียนที่สมเหตุสมผล และมีการบริหารงานโดยสภามหาวิทยาลัยเป็นองค์กรสูงสุด มีอำนาจและหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการทั่วไปของมหาวิทยาลัย มีอธิการบดีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด รับผิดชอบการบริหารงานของมหาวิทยาลัย ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยบูรพาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงมีความคล่องตัวสูงในการดำเนินงานทัดเทียมกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ นอกจากจะเปิดสอนที่บางแสนจังหวัดชลบุรีแล้ว ยังเปิดสอนในอีกสองวิทยาเขต คือที่วิทยาเขตจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดสระแก้วอีกด้วย
ขอต้อนรับทุกท่านสู่มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยของรัฐ มหาวิทยาลัยสมบูรณ์แบบที่ดีที่สุดของภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ
นอกเหนือจากพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัยที่มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตคุณภาพที่มีความสามารถและจริยธรรมตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศแล้ว มหาวิทยาลัยสมบูรณ์แบบแห่งนี้ยังปรับแผนยุทธศาสตร์ เพื่อจะก้าวขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำของประเทศ เพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญของงานวิจัย อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาชาติให้ก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ดังนั้นทุกคณะของมหาวิทยาลัยบูรพา จึงมุ่งเน้นในการพัฒนางานวิจัยเพื่อรองรับความต้องการของทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการเพื่อให้มหาวิทยาลัยมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านครบทุกศาสตร์และเป็นแหล่งอ้างอิงของประเทศ มหาวิทยาลัยบูรพายังมีความโดดเด่นทางด้านการบริการวิชาการให้กับชุมชน การเป็นศูนย์กลางความรู้ของภาคตะวันออกและของประเทศในหลากหลายศาสตร์เช่นศาสตร์ทางทะเล ศาสตร์ด้านการดูแลผู้สูงอายุและสุขภาพ ศาสตร์ทางการศึกษา ศาสตร์ที่เกี่ยวกับแรงงานในการทำงานอาทิวิศวกรรมศาสตร์ ศาสตร์ด้านการค้าและธุรกิจเช่นพาณิชยศาสตร์ ศาสตร์เกี่ยวกับภาคตะวันออก ศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ ศาสตร์ด้านการปกครอง และศาสตร์ด้านการศึกษานานาชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยมีเป้าหมายเป็นตลาดการค้าและฐานผลิตเดียว มีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการแรงงานและเงินทุนอย่างเสรี ซึ่งจะพลิกโฉมหน้าการค้าขายและการทำธุรกิจของประเทศในภูมิภาคนี้อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเจ็ดสาขาอาชีพเริ่มต้น ได้แก่ วิศวกร นักสำรวจ สถาปนิก แพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล และนักบัญชี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและรองรับการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมหาวิทยาลัยบูรพาจึงปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์เชิงรุกพัฒนาหลักสูตรเนื้อหาเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในหลากหลายด้าน เพื่อรองรับการเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ อาฟตา และการค้าเสรีระหว่างอาเซียนกับจีนประเทศมหาอำนาจทางการค้าที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปัจจุบันอาทิ การติดต่อร่วมมือและแลกเปลี่ยนความรู้กับมหาวิทยาลัยทั่วโลก ก่อตั้งศูนย์จีนศึกษาเพื่อให้นิสิตได้รู้จักภาษาจีนและประเทศจีนให้ลึกซึ้งมากขึ้นในอีกหลายมิติ การตั้งสถาบันภาษาเพื่อเป็นทางเลือกให้นิสิตสามารถสื่อสารได้มากกว่าแค่ภาษาไทยและอังกฤษ อาทิ ภาษาในกลุ่มอาเซียน ภาษารัสเซียเป็นต้น และจัดกิจกรรมวัฒนธรรมนานาชาติในวาระต่างๆ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศอื่นๆ อีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่มหาวิทยาลัยบูรพามุ่งเน้น คือการทำนุบำรุงงานด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นรากเหง้าของความเป็นชาติที่จะถูกละเลยเสียไม่ได้ ดังจะเห็นได้จากการจัดสร้างหอศิลปวัฒนธรรมภาคตะวันออก เพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งนิสิตและบุคคลภายนอกได้เรียนรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมของไทย การร่วมจัดกิจกรรมงานประเพณีต่างๆที่สำคัญของภาคตะวันออก และการสืบสานงานวัฒนธรรมของภูมิภาคมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน นอกเหนือจากเรื่องการพัฒนาด้านความรู้และการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพายังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากรในทุกระดับ ทั้งเจ้าหน้าที่ คณาจารย์ รวมทั้งนิสิต ให้เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นมหาวิทยาลัยสมบูรณ์แบบ เป็นศูนย์กลางการศึกษาเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพที่ดีมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยตราบใดที่พระอาทิตย์ยังคงขึ้นในทิศเบื้องบูรพา มหาวิทยาลัยบูรพาก็จะไม่หยุดยั้งที่จะผลิตบัณฑิตผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ ความสามารถและศักยภาพ นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศไทย และนานาชาติทั่วโลกตลอดไป